แวบครับก็วันนี้พามาเดินตลาดที่ night market ครับ Vientiane Night Market นะครับก็ของก็ค่อนข้างจะถูกนะครับเริ่มต้นก็ สิบห้าพัน กีบนะครับ ก็ประมาณเท่าไหร่เหรอหารห้าเนาะ ก็สิบกว่าบาทเนาะยี่สิบสามสิบบาทนะครับอย่างเสื้อตัวหนึ่งก็ประมาณหกสิบบาทนะครับคนค่อนข้างเยอะมาก นะครับของราคาถูกมากๆเพราะว่าช่วงนี้เงินไทยกับเงินลาวเนาะเงินลาวเขาเขาเฟ้อมาก ถ้าเพื่อนๆมาช่วงนี้นะครับวันที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมเพิ่งแลกมาที่ตลาดนะครับ ก็หนึ่งบาทต่อห้าร้อยสามสิบกีบ นะครับค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ค่อนข้างจะถูกมาก